วันนี้เราจะมากระโดดน้ำกันที่นี่นะครับ สวัสดีครับ ผมทักจาก Tux Story นะครับ ตอนนี้ผมกำลังขับรถไป สถานที่ที่เราจะไปเล่นน้ำกันนะครับ วันนี้เราจะพาน้องๆครูมวยไทยไปกระโดดเล่นน้ำที่จังหวัด Tottori นะครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนรับชม ความสวยงามทางธรรมชาติที่จังหวัด Tottori นะครับ
Drifting in the easy morning, all the world is soft and slow. Sunlight peeking through the window as the gentle breezes blow. Let the quiet waters hold me. Let my worries float away. Piano leads me through the silence as the world just melts away. Bare feet on the wooden floorboards, coffee warming up my hands. Breathing in the calm and wonder, nothing more to understand. Let the quiet waters hold me. Let my worries float away. Piano leads me through the silence as the world just melts away. Notes like raindrops falling softly, peace in every simple sound. Time can wait a little longer.
The world keeps spinning round. Let the quiet waters hold me. Let my worries float away. Every melody beside me makes the restless fade away. Drifting in the easy morning, piano playing through my day.
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานที่กระโดดน้ำในฤดูร้อนในเทศกาลโอบองของพวกเรานะฮะนี่ครับ ทีมงาน เอ็ม เอฟ ซี มวยไทยไฟท์คลับนะครับ วันนี้ผมพาน้องๆครูมวยไทยมากระโดดน้ำที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ สถานที่ด้านหน้านะครับ ผมเคยมาเดินรีวิวไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับ น้ำที่นี่ใสสะอาดมากนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำที่ละลายมาจากหิมะบนยอดเขาในจังหวัด Tottori นะครับ ตอนนี้ก็มีนักศึกษามหาวิทยาลัยชาวญี่ปุ่นนะครับ มาตั้งเต็นท์ปิกนิกกันที่นี่นะครับ ก็กำลังกระโดดเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะครับ นี่คือบรรยากาศของสถานที่กระโดดน้ำของเราวันนี้นะครับ เป็นไงครับ ธรรมชาติที่จังหวัด Tottori นั้น สวยไม่แพ้จังหวัดอื่นในประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ วันนี้เราจะมากระโดดน้ำกันที่นี่นะครับ สำหรับท่านสวทั้งสองท่านวันนี้ไม่กระโดดเล่นน้ำนะครับ เพราะบอกว่าเหนื่อยครับ อยากจะนั่งพักผ่อนนะครับ เป้าหมายด้านหลังครับศาลาด้านหลังนะครับ พ่อจะเดินไปนอนหลับนะครับ ถามผมว่าได้ไหมได้ครับ ถ้าเดินไปถึงนะครับ ณเวลานี้ก็มีสาวสวยชาวญี่ปุ่นนะครับ น่าจะเป็นนักศึกษา ชาว Tottori นะครับ มากระโดดเล่นน้ำนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เทรนเนอร์ครูมวยไทยมีความสุขนะครับ เพราะว่าจะได้เจอสาวๆชาวญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าแต่ละคนที่มาที่นี่ก็ มีแฟนติดไม้ติดมือมากันทุกคนนะครับ อาจารย์ออยบอกว่าไม่เป็นไรครับ ขอแค่ได้มองก็มีความสุขแล้วนะครับ ด้านหน้าก็เป็นนักศึกษาชาวญี่ปุ่นนะครับ ด้านบนก็มีจุดให้เรากระโดดน้ำลงมาเล่นด้วยนะครับ ดูตั้งแต่เมื่อกี้ละยังไม่โดดสักทีนะ คงทำใจไม่ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์สิทธิพลแววศรีนะครับ ผู้ที่มีความกลัวในเรื่องของความสูงนะครับ ขึ้นไปลองกระโดดนะครับ น้ำด้านหน้าก็ถือว่ามีความลึกเป็นอย่างมากนะครับ ลึกท่วมหัวเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวอาจารย์หนุ่มนะครับ จะลงไปพิสูจน์ความลึกนะฮะอาจารย์หนุ่ม เดี๋ยวไปคนแรกเลยนะ อาจารย์หนุ่มบอกว่าไม่เป็นไรครับว่ายน้ำเป็นนะครับว่ายน้ำหน่อยว่ายน้ำหน่อย สาธุโอเคครับผมครับ <laughs> ที่รับมุกทัน นี่ครับ challenge วันนี้นะครับสำหรับผู้ที่กลัวความสูงนะครับ อาจารย์สิทธิพลแววศรีนะครับ วันนี้จะกระโดดมาได้หรือเปล่า เดี๋ยวติดตามรับชมตอนต่อไปนะครับ จุดนี้ถือว่าแดดร่มลมตกนะฮะ ก็ไม่ต้องกลัวแสงแดดจะมา เผาไหม้ผิวหนังของเรานะครับ อาจารย์หนุ่มลงไปพิสูจน์ความลึกของแม่น้ำสายนี้นะครับ ไปแล้วครับ เช็คนะครับ เช็คจุดตรงกลางนะครับ ความลึกเท่าไหร่ครับ ความสูงของอาจารย์หนุ่มอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะครับ ถือว่ามีความสูงเกินมาตรฐานชายไทยนะครับ นี่ครับลงไปแล้วครับ มิดครับ น่าจะประมาณสองเมตรได้นะฮะความลึก นี่คือหน่วยกล้าตายของเรานะครับ ไปพิสูจน์สถานที่ก่อนนะครับ สำรวจสถานที่ก่อนที่จะกระโดดลงไปเล่นน้ำนะครับ ถือว่าความลึกผ่านนะเหมาะที่จะกระโดดลงไปเล่นน้ำนะท่านผู้ชม โอเคไหมครับอาจารย์ น้ำเย็นไหมครับ พอใช้ได้ <laughs> คนที่สองครับเป็นอาจารย์สิทธิพลแววศรีนะครับ ไปแล้วครับ โดดครับ โดดครับ ตุ้มเข้าให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือสิทธิพลแววศรีนะครับ เอ้าลายต่อไปครับใครครับ อาจารย์ล็อกมา คนที่สามเป็นอาจารย์ร็อกนะครับ เฮ้ยหลบหลบทางหน่อยหลบทางหน่อยหลบทางหน่อยเพกมาแล้ว พระเอกมาแล้วครับพุ่งเหลาครับพุ่งเหลาครับพุ่งเหลาครับ พุ่งเหลาครับพุ่งเลยครับ ภาษาเหนือว่าปุ้งเลยครับ ก็แปลว่าพุ่งเลยนะครับท่านผู้ชม เอาเร็วโดดครับ หนึ่งสองสามไปแล้วครับจอม คนที่สามนะครับ คนที่สี่เอกมงคลไก่ย่างห้าดาวยิมนะครับ บุ้มไปแล้วครับแน่นอนครับ เอาต่อไปเป็นบังฟิกนะครับบังฟิกของเรานะครับ บังฟิกของเรา กรุงเทพส่งเข้าประกวดนะครับ ไปเรียบร้อยแล้วครับมีภูครับ เตรียมชุดมาหรือเปล่าครับ ต่อไปเป็นน้องสุดท้องของเรานะครับอาจารย์หมีภูนะครับ ซันนิงอีลาไน อีลานายสามคนเขาบอกว่าผมเล่นมาพอแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นอีกแล้วนะครับสามคนนี้เขาบอกว่าเขาเล่นมาตั้งแต่เด็กนะครับ ต่อไปก็เป็นอาจารย์หมีภูนะครับน้องสุดท้องของเราครับ เรียบร้อยครับโอเคสวยงามครับ ทุกคนก็เป็นเด็กบ้านนอกนะครับเด็กบ้านนอกส่วนใหญ่ก็จะว่ายน้ำเป็นนะครับยกเว้นบังแปะกับบังฟิกนะครับเป็นเด็กกรุงเทพนะครับแต่ว่าสามารถว่ายน้ำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ลายต่อไปก็จะเป็นผมนะครับท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศของการเล่นน้ำที่จังหวัด Tottori นะครับ ถ้ามาช่วงฤดูหนาวน้ำที่นี่จะใสกว่านี้นะครับ พอมาฤดูร้อนน้ำก็จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ โอเค ทุกคนเรียงแถว เตรียมตัวพุ่งเหลานะฮะนับหนึ่งถึงสามนะครับ อ่าว่ายน้ำใครจะไปถึงหินตรงนั้นก่อน จะได้รับชัยชนะนะครับ ครับ แตะตรงก้อนไหนก็ได้ครับ ครับโอเคนะครับ พร้อมหรือยังครับหนึ่งสองสามโอเคครับ แล้วก็ว่ายกลับมาฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวรออาจารย์ออยก่อนนะครับ ยังไม่ถึงฝั่งนะครับสวยงามนะครับ ถึงแม้ว่าที่นี่จะอยู่ในช่วงฤดูร้อนของประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าน้ำที่นี่เย็นมากๆนะท่านผู้ชม เย็นแบบ เย็นเลยอะต้องบอกว่าไม่ได้แบบอุ่นเหมือนบ้านเราในช่วงฤดูร้อนนะครับ น้ำนี่ถือว่าเย็นแบบเย็นจนแบบ สั่นฮะหนาวสั่นเลยนะผมต้องแบบมานั่งพักนะครับ น้องๆยังอยู่ในช่วงของวัยหนุ่มนะฮะก็สามารถเล่นกันได้อย่างมีความสุขนะครับ เมื่อกี้เราก็กระโดดจาก บนหน้าผานะครับ ลงมาด้านล่าง ผมไปโดดมาหนึ่งรอบ ดูจากตรงนี้อาจจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าขึ้นไปอยู่ด้านบนแล้วสูงมากๆนะท่านผู้ชม ก็เป็นความสุขที่ ผมอยากจะมอบให้กับน้องๆครูมวยไทยนะครับ ในช่วงวันหยุดเทศกาลโอบองของประเทศญี่ปุ่นนะครับ น้ำที่นี่เย็นมากๆนะฮะน้องๆก็ขอโบกมือลานะครับ ลงไปเล่นแล้วแบบ หนาวสั่นกันเลยทีเดียวนะ น้ำที่จังหวัด Tottori ถือว่าเย็นมากๆนะครับเพราะว่าจังหวัด Tottori เป็นเขตพื้นที่ค่อนข้างจะหนาวนะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงฤดูร้อน สายน้ำที่นี่ก็ถือว่าเย็นสบายนะไม่ได้สบายฮะเย็นมากๆนะครับ น้องๆทุกคนก็ ยอมแพ้นะครับ วันนี้เล่นกันแป๊บเดียวก็ ขอตัวกลับโอซาก้าเลยดีกว่านะครับ นี่คือบรรยากาศ ธรรมชาติที่สวยงามของจังหวัด Tottori นะครับ และทั้งหมดนี้คือทริป โอบองของพวกเรานะครับ ทีมงาน เอ็ม เอฟ ซี มวยไทยไฟเตอร์คลับนะครับ ผมทักจาก Tux Story ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ
Four walls, glow lights, alone but I don't mind. Dancing in my mind, with the city far behind. Posters on my ceiling, secrets that I keep. Turning up the feeling when the world is half asleep. Home is just a bedroom where I dream out loud, singing to my pillow, magic swirling around. Notebook confessions, melodies in bloom. It's just me and the moon, making songs in my room. Vintage tapes rewind while my eyelids close. Heartbeats set the tempo when nobody knows. Wires tangled up, but it's honest and real. Turning little moments to something I can feel. Home is just a bedroom where I dream out loud, singing to my pillow, magic swirling around. Notebook confessions, melodies in bloom. It's just me and the moon, making songs in my room. Every color shadow painting on my wall, echoes of a feeling only I recall. Home is just a bedroom where I dream out loud, Singing to my pillow, magic swirling around. Notebook confessions, melodies in bloom. It's just me in the room, making songs in my room.